สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับนะคะ นักเรียนเข้าสู่ ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 นะคะ ซึ่งตอนนี้ประเทศไทยของเราก็คงยังคงหวาดหวั่นอยู่กับโควิด-19 นะคะ แต่การเรียนรู้ไม่อาจหยุดสำหรับนักเรียนชั้นม.6/4 นะคะ ซึ่งจะได้ศึกษาในรายวิชาการสร้างสื่อสิ่งพิมพ์ ซึ่งนักเรียนจะได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกออกแบบการสร้างการผลิต สื่อสิ่งพิมพ์ในรูปแบบต่างๆ ด้วยโปรแกรม Adobe InDesign นะคะ ในที่นี้เราจะ เรียนกันในเวอร์ชัน CS6 นะคะ วันนี้คุณครูก็เลยอยากจะให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์นั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมีเนื้อหา แล้วก็จะมีคลิปวิดีโอมาฝากนักเรียนนะคะ ให้เห็นข้อดีของการที่เราจะนำโปรแกรม InDesign มาใช้นะคะ หวังว่านักเรียนจะ มีกำลังใจนะคะ ในการที่จะเรียนในช่วงของโควิด-19 นี้นะคะ และก็เรียนกันอยู่ที่บ้านนะคะ